มีการส่งมาหลังไมค์พูดคุยกับแอดมินรวมถึงโทรเข้ามาที่ call center เยอะมากนะครับว่าอยากให้ Vincent Clinic เราไปเปิดใกล้ๆนะครับสาขานี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับที่พวกเราตั้งใจมากๆนะครับมาตรฐานทางการแพทย์คุณภาพเครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงคุณหมอมากฝีมือนะครับที่พวกเราคัดสรรแล้วก็ขอให้มั่นใจได้นะครับสำหรับสาขา ICS Mall ICONSIAM ของเรานะครับ สำหรับสาขา ICONSIAM ในโซนตึก ICS Mall นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง location สำคัญที่ Vincent Clinic เราไปปักหมุดเปิดคลินิกให้บริการจริงๆเริ่มต้นนะครับเราไม่ได้คิดว่าโซนกรุงเทพฝั่งธนบุรีนะครับกับโซนกรุงเทพที่อยู่บริเวณสุขุมวิทที่เราอยู่นะครับตรงอโศกเนี่ยตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันไกลกันมากนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มไปสำรวจพื้นที่นะครับก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคนไข้ในโซนธนบุรีเรียกว่าเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็รอคอย Vincent Clinic ไปให้บริการอย่างมากการเดินทางก็อาจจะไม่ได้สะดวกมากนะเพราะว่าความแออัดในการใช้รถใช้ถนนของกรุงเทพนี่ก็มากพอสมควรและอย่างหนึ่งการต่อรถไฟฟ้านี่ก็หลายต่อนะครับบางทีคนไข้ก็อาจจะรู้สึกว่าความสะดวกมันไม่สูงสุดจริงๆ Vincent Clinic เราก็เลยเอองั้นถือโอกาสดีๆนี้ไปที่นั่นดีกว่าเพราะว่าในโซนนั้นเนี่ยก็มีคนไข้ที่รอคอยเราอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้น Vincent Clinic เราถือโอกาสนี้ไปถึงที่เลยดีกว่านะครับก็เลยไปเปิดที่บริเวณตึก ไอ ซี เอส ชั้นสองนะครับก็คือฝั่งตรงข้ามกับ ICONSIAM นะครับรถไฟฟ้าสถานีเดียวกันเลยเพียงแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่านั้นเองนะครับเดินทางสะดวกมากๆนะครับใครขับรถไปก็เดินทางสะดวกนะครับเพราะตึกนี้ก็จะจอดรถง่ายกว่าที่ ICONSIAM หน่อยหนึ่งนะครับสาขานี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับที่พวกเราตั้งใจมากๆนะครับที่จะยกมาตรฐานทางการแพทย์ที่พวกเรายึดมั่นมาตลอดนะครับคุณภาพ ของผลิตภัณฑ์บริการนะครับเครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงคุณหมอมากฝีมือนะครับที่พวกเราคัดสรรแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือคนไข้ของเราถึงในบริเวณย่านนั้นนะครับที่ ICONSIAM และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่นี่เราก็จะมีบริการนะครับทั้งศัลยกรรมแล้วก็การดูแลผิวพรรณปรับรูปหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เครื่องเลเซอร์ที่ยอดนิยมหลายๆอย่างเราก็นำไปไว้ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะครับ ครบครันใกล้เคียงกับสาขาหลักที่อโศกของเรามากๆนะครับที่นี่เรามีห้องผ่าตัดเล็กนะครับซึ่งเป็นห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานจากกรมส่งเสริมบริการสุขภาพนะครับกระทรวงสาธารณสุขให้การยอมรับนะครับให้ใบอนุญาตกับพวกเราได้เปิด ห้องผ่าตัดมีโซนปลอดเชื้อที่ได้มาตรฐานนะครับรวมถึงห้องผ่าตัดแล้วก็บริหารจัดการหากมีภาวะเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นเรามีการซ้อมแล้วก็พัฒนาให้คนไข้มีความปลอดภัยสูงสุดแน่นอนครับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ทรี ดี Real Face Scanner เราก็ยกไปถึงที่นะครับเป็นเทคโนโลยีที่คนไข้กับคุณหมอนะครับสามารถพูดคุยกันนะครับแล้วก็มองเห็น ผลลัพธ์หลังการผ่าตัดตั้งแต่ก่อนผ่าตัด เราสามารถพูดคุยกันได้ว่าผลลัพธ์ที่ต้องการของคนไข้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัย และก็สิ่งที่เหมาะกับคนไข้จริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ จูนกันระหว่างหมอกับคนไข้ ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่พวกเราตั้งใจยกไปถึงที่นะครับ ส่วนในเรื่องของหัตถการที่ไม่ใช่การผ่าตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์นะครับ Pico Laser เนี่ย Discovery Laser นะครับ หรือ Resurfacing ยิงแล้วหน้าแดง แล้วก็ทำให้ผิวนี่ผลัดกลายเป็นผิวหน้าใหม่เหมือนผิวเด็กเลยนะครับ ก็เป็นหัตถการที่พวกเราได้รับความนิยมมากๆนะครับ เราก็ยกไปถึงที่เช่นกันนะครับ รวมถึงเลเซอร์ยกกระชับต่างๆนะครับ หลากหลายเครื่องไม่ว่าจะเป็น Volumer Ultraformer เอ็ม พี ที นะครับ Ulthera Thermage หรือแม้กระทั่ง Morpheus เองนะครับ พวกเราก็สามารถเสิร์ฟคนไข้ในบริเวณนั้นได้อย่างครบครันเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงหัตถการฉีดต่างๆนะครับ แล้วก็มีคุณหมอที่มีประสบการณ์มาก สามารถที่จะรังสรรค์ความสวยงามให้กับคนไข้ได้อย่างที่ต้องการได้เลยครับสำหรับคนไข้หรือลูกค้าของพวกเรานะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตึก ไอ ซี เอส หรือว่าตึก ICONSIAM นะครับ ก็ ขอให้มั่นใจได้นะครับว่า Vincent Clinic เรายกมาตรฐานทั้งหมดที่ พวกเราเซตมาตรฐานไว้ในระดับสูงนะครับไปถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับ และสาขานี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับที่พวกเรา ตั้งใจนะครับยกระดับเพื่อให้มันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นโซนที่มีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าคนชาวต่างชาติหลากหลายเชื้อชาตินะครับ อาจจะเข้ามารับบริการได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องยึดมั่นในมาตรฐานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสะท้อนว่าจริงๆคนไทยเนี่ยนะครับมาตรฐานทางการแพทย์ของพวกเราเนี่ย สูงแค่ไหนนะครับ พวกเราไปได้ไกลถึงไหนแล้วนะครับ ในเรื่องของ medical hub เรื่องของ medical service นะครับ นอกจาก service mind ของคนไทยที่ เรียกว่าเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ พวกเราก็ มีมาตรฐานทางการแพทย์ที่สูงไม่แพ้กันนะครับ ขอให้มั่นใจได้นะครับสำหรับสาขา ICS Mall นะครับ หรือว่าห้าง ICONSIAM ของเรานะครับ